มื้อนี้เป็นวันออกพรรษา บุญช่วงเฮือเนาะ ถือว่าสิพากุ๊กกิ๊กแล้วก็ครอบครัวนางน้อย พากันไปเที่ยวนครพนม นี่คือบรรยากาศอยู่น้ำเฮือเด้อ หลังจากขึ้นเฮือแล้ว มื้อนี้เป็นมื้อที่สองเนาะ เป็นมื้อที่สองของงานบุญออกพรรษาอยู่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน เดี๋ยวนี้ยังอยู่ฝั่งเมืองท่าแขกอยู่ หลังจากลงมาแต่เสียงที่นี่เป็นเสียงเฮือจักรกะเจ้าเร่งเนาะ สงสัยน้ำมันบ่อยากลง กะเจ้าแล่นหมดมื้อหมดคืนเด้ อยู่กลางน้ำคลองนั้นเหลียวออกไปแล้วจะเป็นเฮือของเฮือแข่งอยู่ทางเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน ถือว่าบุญปีนี้ก็เจ้าจัดใหญ่เลยเนาะ ทางเพิ่นเจ้าจัดใหญ่เต็มที่เลย เอาถือว่าปล่อยเฮือออกไปแล้วเนาะ เวลาปล่อยเฮือก็ติดจักรโลดเนาะ
เวลาเว้า
ถือว่าปล่อยเฮือตัวนี้เป็นสาม สามสิบสี่พายบ่ตัวนี้ เอาตัวนี้เป็นเรือโดยสารกำลังข้ามมาแต่ฝั่งนครพนม ที่จะมารับคนโดยสารจากฝั่งท่าแขกไปฝั่งนครพนมอีกเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นจะยกเว้นเสีย อ่า ยกเว้นค่าเหยียบดินฝั่งนครพนมเนาะ แต่ว่าพี่น้องคนท่าแขกก็พากันไปเที่ยวหลายมื้อนี้เนาะ ถือว่ารถ ถือว่าเรือมื้อนี้ถือว่าบรรจุคนหลายเนาะ เพิ่นเขียนว่าเรือทุยเจริญนาวา คนคนโดยสารจากฝั่งนครพนมมาท่าแขกเนาะ อ่าแต่ว่าเรือโตที่ข้าพเจ้า ขึ้นอยู่นี่กำลังจะเดินทางออกไปนครพนมบัดนี้เนาะเปลี่ยนกันเนาะ ทำไมห้ามหนู เรือเริ่มเดินทางออกแล้วจากฝั่งท่าแขกไปนครพนม เมืองท่าแขกกับนครพนมจะซื่อกันเลยเนาะเป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็เป็นเมืองที่เงียบ เป็นทั้งสองเมืองนี่เนาะเป็นเมืองที่น่าอยู่ อากาศบ่ร้อนบ่หนาวแล้วก็เป็นธรรมชาติที่สวยงามทั้งสองฟากฝั่ง ประชาชนสองฟากฝั่งไปมาหาสู่กันแบบสะดวกสบายเนาะระหว่างฝั่งท่าแขกกับฝั่งนครพนม เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงบุญช่วงเรือที่เมืองท่าแขกเนาะเป็นมื้อที่สองแล้วเนาะโบกโบกมือ โบกมือใส่กับเจ้าแน่ล่ะ โบกมือแล <laughs> นะถือว่าใช้การเดินทางอยู่ประมาณสิบกว่านาทีเนาะ จากฝั่งท่าแขกมาฝั่งนครพนมก็ถือว่า ฮอดแล้วเนาะถือว่ามาถึงฝั่งนครพนม ฝั่งนครพนมนี่มื้อนี้ก็เจ้าก็จัดงานบุญคือกันเนาะ บุญช่วงเฮือหรือว่าบุญออกพรรษา เพราะว่าประเพณี ตามแคมแม่น้ำของนี่จะเหมือนกันหมด จะเป็นหนองไล่มาแต่หนองคายแบบซี้เนาะบึงกาฬนครพนมมุกดาหารแล้วก็อุบลราชธานีเนาะฝั่งไทยก็เจ้าก็จัดคือกันแบบนี้หมด ฝั่งลาวเราก็คือกันนับตั้งแต่พู้นแหละนครหลวงปากซัน ท่าแขก สะหวันนะเขตจำปาสักไปซี้เนาะจะเป็นมื้อนี้เป็น บุญช่วงเฮือหมดทุก ทุกหม้องเนาะ แต่ว่าเดินทางมาฮอดแล้วเนาะด่าน ด่านนครพนม ใช้เวลาจากฝั่งท่าแขกมานี่ก็ประมาณ สิบกว่านาทีหรือว่ายี่สิบนาทีประมาณนี้เนาะ ก็ลืมตั้งนาตั้งอันนาทีใส่ ได้ยินเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นจะยกเว้น อ่าค่า ยกเว้นธรรมเนียมค่าเหยียบดินบ่ประมาณนี้เนาะเพิ่นเริ่มวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเพิ่นว่า อ่าถือว่าฮอดแล้วเด้อฮอดแล้วฮอดฝั่งนครพนมท่าด่าน มามื้อแรกบ่น้อย มามามื้อแรกเนาะมื้อนี้เออเออมาเทื่อแรกข้อยก็คือกันมาเทื่อแรกม่วนได้มื้อนี้ดีใจขนาด <laughs> ตัวอยู่บ้านใด โอ้อยู่ดงใต้พุ่น ระวังมือเด้อล่ะเด้อ ระวังมือ ลูกชายเพิ่นว่าอยู่บ้านดงใต้มามื้อแรกได้มื้อนี้ดีใจได้เห็นมานครพนม เอานี่แต่หวังว่าให้พี่น้องคนท่าแขกแขวงคำม่วนเฮา ลิ้นเที่ยวม่วนๆเด้อมื้อนี้เด้อ หลังจากเดินทางเข้า ฝั่งเนาะก็ถือว่า พี่น้องทุกคนก็ถือว่าเริ่ม ขึ้นไป จ้ำเอกสารเดินทางเนาะ เพื่อ เข้าประเทศของเพิ่นก็จะมี ต้องมีหนังสือเดินทางข้ามเนาะเพื่อเป็น ให้เป็นระเบียบ สิไปไสต่อนี่ ไปบิ๊กซี เลี้ยวหน้ามาแน่ หลังจากขึ้นเรือ ลงจากเรือลง ปั๊มเอกสารพาสปอร์ตเนาะแล้วก็ ปึ้มสีฟ้าจะขึ้นไปปั๊มอยู่เทิง เนาะจะได้ ย่างขึ้น เฮ็ดคันได คันผู้ใดบ่กำลังขาบ่อยากดีก็บ่อยากรอดได้เนาะถือว่าสูงชันได้พักประมาณ สองสาม เทื่อจึงจะถึงบ่อนเนาะไปเลยแอดมินก็สิเริ่มย่างขึ้นบัดนี้อ่ามาฮอดแล้วบัดนี้มาฮอดนครพนมเนาะถือว่าเดินทางปลอดภัยนี่คือบรรยากาศอยู่ฝั่งนครพนมกำลังเอิ้นรถแก๊ปเนาะสิไปส่งมาฮอดฝั่งนครพนมถือว่าพากันมาแวะร้านกาแฟกุ๊กกิ๊ก
จังได๋ไปนำกันหวะ
เสียค่าเหยียบดินมื้อนี้บ่ได้เสียเนาะ
บ่ได้เสียค่าเหยียบดินฟรี
บ่ได้เสียค่าเหยียบดินฟรี
แล้วก็เมื่อเมื่อดึกก็ได้เฮือด้านเฮือ
ไปแล้วสิเฮ้ย
ปิด
ปิด
ปิดจักโมง
สิบสองโมง
สิบสองโมง สิบสองโมงกลางคืนเนาะสิบสองโมงกลางคืนถือว่ามาแบบครอบครัวหลายคนมื้อนี้
จะก็เว้าได้ไหมว่ามื้อนี้
น้อยๆเราอยากเห็นสาวนางว่าเราไปส่งให้สาวนาง
มื้อนี้ไปไหน
มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐของไทยแม่นบ่
เป็นบุญ
แม่น
มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐของไทยใช่บ่
แม่น
แม่นว่าเซา
แม่น
เซาแปด เซาเก้าสามสิบ
สแปดสเก้าสามสิบ
มันจะบ่ได้เสียค่าจำเอ้ยบ่ได้เสียค่าเหยียบดินเด้
อ๋อ เอ้าบ่ได้ฮู้ได้ว่ามื้อนี้เป็นมื้อแรกของไทย
บ่เราบ่มาเบก
มื้อมื้อวานนี้มื้อวานนี้ของลาวเนาะวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้ก็วัน
มาบอกโทรบอกอีนางมาอีก เราบ่มา
แม่น โอ
มื้อแรก
้ก็ถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐของไทยเนาะของนครพนม
โหบอกเราให้พี่สั่งห่าน
เป็นไดเบะ
อยากบอกอีนางว่าเพิ่นมานคร
โอ้เขาบ่ได้มามันบ่ได้อยู่นครติ
เอาเจ้าก็เว้าแล้วแม่บุญช่วงเฮือปีนี้นะเป็นอันนั้นแนวนี้
เอาหลังจาก
เอามันก็มีอันสุกนี่
เข้ามานี่สั่งเข้ามาหาเพิ่นสั่งกาแฟเนาะสั่งลาเต้มากิน กำลังรอแกร็บอยู่สิเตรียมออกไปกินอาหารบุฟเฟ่ต์
เอาดีๆเลย โอชิเน่เลย มันมีเมนูให้เราอยู่
อย่าฟ้าว บ่มีข้อยเบิ่งแล้ว มีแต่ไป
เดี๋ยวนี้กำลังคัดของเนาะเพราะว่าอีเบ้สิไปกิน
มีจุ่ม เพิ่มมีจุ่ม
จุ่มอยู่แต่เจ้าเห็นแล้วกิน
กินโอซิเน่ เพราะว่ายากนำ
เบะ
แก่สิบ่ได้กิน
เบะ กินบ่จุ่มปลา
กินหมดหั้นแหละแต่ว่าสองตอน
เออ
ประมาณนี้
ห้าร้อยห้าสิบได้สามแสนสี่แสนได้
เอาถือว่ากำลังเกียมรอรอรถมารับบ่
รอแกร็บมารับ
รอแกร็บ
แกร็บมาสอง
นี่กำลังปรึกษาเดี๋ยวมานำเดียวกำลังจะเริ่มแตกกลุ่มเนาะอยากแตกวงล่ะ ถ้าแม่นไปแตกวงก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เนาะ ถือว่าห้ามเฮ็ดเด็ดขาด มากินป่นปลาก็ต้องได้กินนำกันเนาะตอนนี้บ่แม่นสิสั่นกินอัน ซี้นควายซี้นงัวบ่ได้เนาะถือว่าบ่ได้ได้เฮ็ดนั่นนี่ รอรอแกร็บมามารับ กำลังสิไปร้านบุฟเฟ่ต์เฮ็ดได้ไปอันปูปูเล่หรือว่าอันนั้นไปตัวนั้นแหล้วเนาะดีเนาะ เออบ่อนอันมือใหญ่ๆฮะปากหั้นแหละ
ปวดขี้
เห็นแล้ว เป็นอะไร ไปปาร์คได้
หิวเดี๋ยวนี้ค่ะแต่ว่า
หิวพ่อบ่หิว
อืมยานอี เฮานี่ได้หิวตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
อืม
เอาโกโก้นมสดเย็น
สั่งหยังก็ลูก
โกโก้
โกโก้ โกโก้เย็น
แม่ คือบอกโอนตินเอา
เอา
โอ้ยที่ไหนไทยโคกสางมันจังมักนำ
เราโกโก้ก็ได้
แก้วเดียวโกโก้
เป็นอะไร
หัวมันก็ หัวมันเป็นขี้
อืม
ไปถ่ายอะเมื่อกี้
ดีใจบ่ได้มานำลูกหลานนี่
เออใจ
ดีใจผู้ใดพามา
ไปห้องน้ำไป
บักก๊อตบักก๊อต บักก๊อตพามา อีเมหน้าบูดเนาะ หมอวิเกนนรกก็ถือว่าขี้แค้นเนาะไปห้องน้ำแล้วบ่กำลังรอแก๊ปจะมารับเนาะคุณเบะอันนั่งท่ารถ
เอายิ้มเนี่ยยกโป๊ะ
โอ้คือลุงสีขนาดถือว่ากำลังไปขึ้นรถบ่ต่างนี่บรรยากาศอยู่แถวท่าด่านคือเก่าอยู่เนาะถือว่ายัดกันเข้าเนาะ
บังคับก็จะก็จะบ่อยากไป
ถือว่านางน้อยเพิ่นบ่ไปเนาะอันนี้สองสามไม่รู้
เอาเขาสิไปไสสนะเขาบ่ไปน้ำเฮา
ไปบ่นี่
ไปแต่มือ
เออเออไม่แม่นบ่คือจื้อได้อยู่
<laughs>
ก็หกสามห้าแปด
มานี่ก็มาเห็นรถคนขมวดเฮาเนาะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งสาม
กำลังเดินทางไปนครพนมปาร์ค
เก้าหกสามห้าแปดหนึ่งสาม
แล้วถือว่ามาฮอดฮ้านปูเล่อีกเทื่อหนึ่งเนาะอาหารก็ถือว่า
เป็นตาแซ่บเนาะกินยายกินหลายยาย
มื้อนี้กุ้งใหญ่เนาะ
เออนี่ก็ปิ้นไปได้จ้ะ ปิ้นมาพี่ก็ได้ หอยหวานแม่กินไม่กินว่าเอาไม่กินหอย
โดนี่คักแท้
หอยเชลล์ตามจาน
เฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวโดนี่
หอยเชลล์
ที่สลัดเป็นไรหน้ากอง
ไปก้นไปแรกมากินแบบนี้ อันนี้
เขาคือสีโซนก็เก๊ะ
เจ้าขนาด
เสื้อแดงนี่ขนาดเลยนะพอนะ
ตัวตึงแล้วนี่น่ะ เขายังเอาหัวแข้งเขายังยัด
โอ้บอกเสื้อแดงได้เป็นจานเลย
สองที่เอาเรา
เรื่องลุ่งกันนั่นแหละเอาพอตีครับเอาว่า
อ๋อแกบุกเป็น เก่งเลย เอา
เบิ่งไปจับมาแรง
เอามาให้แม่เดี๋ยวได้ลูกสามสี่คน
เบ๊ะ